เปิดภาพงานแต่งแบบดั้งเดิมชาวจีน ภูเก็ต ปอยตรีชฎา และโอ๊คบรรลุเจ้าสาวมาในชุดบาบอสุดงดงาม ปักดิ้นทองสวมใส่มงกุฎฮาวแหวนกอเกยจัตวาวนที่ทำจากทองคำแท้ เข้าพิธีมงคลสมสุดชื่นมื่นสำหรับปอยตรีชฎากับหวานใจหนุ่มโอ๊คบรรลุโดยเช้าวันนี้ 1 มีนาคม 2566 ทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์แบบดั้งเดิมชาวจีนภูเก็ต โดยปอยตรีชฎาเจ้าสาวมาในชุดบาบอสุดงดงาม ปักดิ้นทองสวมใส่มงกุฎฮาวแหวนกอเกยจัตวาวนที่ทำจากทองคำแท้ และเครื่องประดับที่ทำจากทองคำและอัญมณีโบราณ โดยอีจี้จุ๋มได้โพสต์ภาพของปอยตรีชฎาและโอ๊คบรรลุพร้อมแคปชั่นว่า น้องบ่าวน้องพต้ายอนิจี้จุ๋มให้หัวใจสีดำให้หัวใจสีดำขอให้ทั้งสองรักกันเท่าวันนี้ตลอดไปนะลูกนะ ด้านอันภูวนาถได้โพสต์คลิปของบ่าวสาวพร้อมแคปชั่นว่า พิธีสมรสไหว้ฟ้าดินบรรพบุรุษของปอยตรีชฎาโอ๊คบรรลุหงหยก เช้าวันนี้ณบ้านหงหยกภูเก็ต ทั้งตระกูลร่วมต้อนรับสะใภ้คนใหม่อย่างอบอุ่น ถ้ามงกุฎแรกคือมิสทิฟฟานี มงที่สองคือมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน มงกุฎที่สามของตรีชฎาก็คงเป็ดนมงอนี้นี่แหละเป็ดนมงอของเจ้าสาวที่ก้าวผ่านอะไรมากมาย เพื่อพิสูจน์ว่ารักแท้ไม่แพ้อะไรแม้กฎหมายไทย จะตามไม่ทันยินดีด้วยจากใจมงกุฎหนูใหญ่เท่าจักรวาลอนาคตไม่มีใครรู้แต่วันนี้ทุกอย่างน่าภูมิใจครับเป็นสีไฮโซ